อีน้องหน้ามนเรื่องลูกก็บ่เป็น หนึ่งลูกอยาก
เอาร้องให้จบก่อน
เนี่ย
ฮะ เออ คือจำ แม่จำบ่ได้เลยเพลงเนี่ย ร้องเพลงบักสีดาไหม ว่าหันน่ะ
เออ โอ้ยโจ
ครับ
อันค่าชวนโทรบอกก็เลยบอกกล่าวไทย
<laughs>
อยากอายเนาะ
ไปโคราชจ้ะ
หนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสอง ครับ
ให้แม่บายแม่บายมือมัน มันมันให้แม่มัน โทษโทษจ้ะ
ถ่ายรูป พี่ถ่ายรูป
เดี๋ยวพวกกันแล้ว เดี๋ยวพวกกันแล้ว
หนึ่งสอง
พืชผิด
ฮะเจ๊ยังก่อนนะคนนั้นกับแม่พี่
หวี
คิดว่าพยากันใช้เด้เนาะ
ครับ
วาย 200 จ้ะ
แม่เราไปงานใส่กันนะ
เขาเหมือนก็ไม่
เออ
อย่าไปสัมผัสเขาเด้อพ่อ
เก่า
มันมาเด้ออุ๋งอิ๋งมันมาเด้อ
อยากจะบอกกลับเนาะ กลับมาหาหลานเลยเด้อพ่อเอ้ยสองหมื่น
อยากพอเขากลับเนี่ย
เดี๋ยวไปเดี๋ยว
อร่อย
กระตายอย่างว่าหลายกระตาแท้มีกระเป๋าแล้วมีกระตาพร้อม
กินได้ก็ดีแล้วล่ะเพราะเป็นไข่แล้วล่ะ
วันนี้เราเดินทางชิวๆอีก 200 กิโล
ฉันไปกินขนม เคยดมกิน
นี่ยังลูกเป็นไง
นี่มันผสมนะจะบอกว่าแบบ กินแม่งแห้งเลยอะ ผสมเหมือนผักกระแยง
ขนมอย่างกินแมงแก้ง
ขนมนี่อย่างว่าเป็นแต่แซ่บแท้
แต่ว่าแซ่บแซ่บ
ก็กินอยู่ เก่งกินแมงแคง
ดมนี่ดมดม
อืออีหลี
กินแมงแคง
อืม ผู้ใหญ่ซื้อมาให้
แม่ฮักไต้หวัน
อืม แต่มันก็มีอมเปรี้ยวแล้วก็หวานนิดๆแปลกๆแต่ว่ามันก็มีแมงแคงได้
อย่าเฮ็ดเบียดก่อนเด้อ
ถามข้าวอยู่ ข้าวว่าผิดคัน
รู้สึกกันบีบทั้งกันทั้งบีบก็รู้สึกคนที่ลูกครับ
ตรงนี้
คนเราจะจินตนาการว่า
ป้อนพร้อม
กลิ่นคืออะไร
แต่ก่อนพร้อมแพงอ่ะแก
เรียกคันครับ
อุ้ย
คือบอกชมว่าคือบอก
กินไปแล้วเปลี่ยนเลยบาส เออ เบียร์ อุ้ยขอโทษไม่เยอะเบียร์สันบาท อุ้ย
ตั้งแต่แม่บี้ดิ เอิ้นยังไงนะ
ว่าได้เบียร์อันหลง
หาเยอะอะไรต้องไปเยอะเนี่ยล่าสุดที่มากันแย่งพี่จีวะ
มันคือเก่งแต่เฮ็ดเก่งกินแม่งแกงเฮ็ดเป็นลูกอมเลยไหม
เออ
มันคือ
ว่าแม่แข้งกับผักขะแยงมาร่วมกันได้เหรอนะ
เออ
จะเอ๋ที่มา ที่หอดเต่า
นี่ ของพี่มันคิดไปคนละเลย
เอาจะได้กิน ก่อนเลยก่อนเลย ดมมันอาจจะไม่ได้กลิ่นแกลองกินดู แบบ
บ่
แห้ง
รู้เสียมกับเสียมเสียมเนี่ย
เสียแม่
บอกไงบอกสอนยังเฮ็ด
แต่ว่าอมไปมันก็ยีหวานไปน้ำเปรี้ยวไปน้ำ
อุ้ยช่วยบ้างเนี่ย
นี่ปอด
อย่างเลยได้บอก เคี้ยวเคี้ยวเป็นลูกอมแบบเคี้ยว
เออว่ะ
เป็นยังไงเนี่ยครับ
มันเป็นรถแมงแข้งไหม
บรรยายนะบรรยายรสชาตินะครับเป็นยังไง
รถแมงแข้ง
ผักแห้งแม่แข้ง ไม่ตอนแรกเคี้ยวเข้าไปมันกลิ่นมันฉุนๆมันคืออหย่างวะเดี๋ยวบางนานก็ผิดจีแล้วพูดพร้อมกันว่า
คนไทยเอิ้นซุน
แม่แข้ง
พี่จีรสแถม
บ้านเขาเอิ้นอย่างนอนแมงแข้ง นี่ล่ะผลของการอยุเตยร้านน้ำโมก็คือเห็นความเหนียวของแต่ละคนแต่ละคน มันก็ต้องเหนียวละอุ้งอิง
เจอของแท้
รสชาติเป็นยังไงครับ เออเหมือนแมงแคง
แต่ผักกระแยงผสมกันใช่ไหม
อืม
เลย6 3 1 4
โอเคแต่ว่า
โอเคว่าตกลง
เอากินอีกบ่
เริ่มแกงลอยแล้วล่ะ
ไม่ยังลูกเขาเอิญอายนะ
จานบู นี่รอทะเบียนรถสีเกียรออกอยู่นะ
ทำไม
พอใจเหรอ พอเงินเหรอ
เอาอะไร ทำไอเป็นสาวบ้านนอกที่สิหลอกอย่ามาเด้อพี่
มึงจะไปอาเซียอีกบ่
ไปพรุ่งนี้
แล้วพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เหรอ จริงไหม
วันนี้
จริงไหม
เพลงยังก่อน ซื้อเพลงแหม
อร่อยค่ะ
สามสองหน่อยค่อยอาย
สามต้มหน่อยค่อยหักแม่
โอ้ขอกินบะเขียบแน่ได้บ่แม่
ได้แม่นุ่นออกมาฝากด้วยนะ
แอกกี้ขับออกมาเลย
แม่นุ่นบอกว่าอร่อยมาก
เพลงจี้ขับมานี่เพื่อนจี้
ไป
แอกกี้ขับออกมาเลยประกันชั้นหนึ่ง
สุกกินปะ เอาเลยถือถุงไปเลย
เออพวกขยะไปเลย เอาเบิร์ดนั่นแหละ
ไปเลย
มึงหนาคนนั้น
นี่กับบ่คือหยาดสิบางคือกับคือแง่
ไม่นี่ละ
ไปแล้ว คิดว่าพยากันชัยเนาะเวลาเห็น
เนาะ
แล้วก็มา แล้วไปเป็นหมูซ่อนสิ
อันนี้ภาษาไทยเรียกว่าอะไร
คู่รักแห่งปี
น้อยนะภาษาอีสาน
หอมเลยพ่อหอมเลย
ภาษาซีเกตเป็นมา
พยากันชัยอยู่กันสิประมาณนี้นะ
เสีย
พยากันชัยอยู่กันเสียสิแล้วเนาะ
ยักษ์ อ้ายยักษ์สวัสดีค่ะ
ยักษ์จางแล้วยักษ์จางแล้ว
ยักษ์พ่อกับยักษ์ลูก
ยักษ์พ่อยักษ์
แซ่บปะลูก
แม่จินเหมือนยักษ์เลยตอนเนี้ย
แซ่บปะ อืม
หากินง่ายโอ้ต่อกันเนี่ย ต่อกันที่สองคน ต่อกันนี่แม่
คนนึงเดี๋ยว
พักเนาะอ่านบ่เอาน้ำเขาเลยเนาะอย่างยุ่งนี่แม่
คนนึงก็ให้เมียเต้นอยู่ข้างล่างกับมาย่อมแพ้ ดาวอยู่ข้างเทิง
บอก
โอ้มันนี่ประซับประสบผลสำเร็จเนี่ย
คนนอนนอน
มวนแหกกลาง
นอนแต่ตอนไหน
บ่พอนึกคือตาโหลดค่ะ
เนาะหนักกระตีนเนาะ
บ๊ายบาย
ไปเนาะ ไป
นำไปนี่ล่ะ ไป นำกันไป
นะพี่น้องครับ มื้อแลงพ้อกันอยู่เมืองคงนะครับ อยู่บ้านอะไรนะ
บ้านกฐิน
บ้านกฐิน
ตำบลเทพารักษ์
เทพาลัย
อำเภอจักราช
อำเภอคง
โอ๊ย
จักราชไปไกล
เฮ็ดป้ายลำเพลินโชว์กับเฮ็ดป้ายสาวน้อยใส่กันไหม ว่าไม่นเฮ็ดผิดแล้วเรือ
ไป
ไป
ให้เจ้าที่ด้วย